ในช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ มันก็ได้มีตำรวจไปเจอกับซากของผู้หญิงคนหนึ่งได้นอนตายอยู่ในบ้านครับ แต่ทว่าทางครอบครัวเขาเนี่ยกลับบอกว่าเธอยังไม่ตาย เธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยดูสินะเธอยังกินข้าวกินปลาอะไรได้อยู่กับพวกเราเลย ซึ่งมันก็ทำให้ตำรวจงงมากนะครับ ก็แบบเห็นอยู่ว่าร่างมันนอนแอ้งแม้งซะขนาดนี้เนี่ย แล้วทำไมครอบครัวถึงยังบอกว่าเธอมีชีวิตอยู่ล่ะ แฮชแท็กคดีไดอารี่ในวันนี้นะครับ เราก็จะมากับคดีลึกลับของครอบครัวประหลาดอันหนึ่งที่ถึงแม้ว่าตำรวจนะครับจะบอกว่าคดีนี้เนี่ยถูกไขได้แล้วก็ตาม แต่ทว่ามันก็ยังมีอีกหลากเรื่องราวลึกลับเลยนะครับ ที่สื่อเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยอาจจะรีบๆปิดคดีไปเพราะว่าไม่อยากให้เราสืบลงไปต่อหรือเปล่าที่เอาเป็นว่ามันจะเป็นอะไรกันนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary รายการสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราว dark ๆหรือว่าจังไรในประวัติศาสตร์กันนะครับผมถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็สามารถกดได้นะครับ เพราะว่าเราจะมาเสิร์ฟเรื่องราวแบบนี้กันให้ฟังกันแทบทุกวันเวลาสองทุ่มนะฮะ ซึ่งเรื่องราวที่แปลกๆในวันนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมากับครอบครัวชาวญี่ปุ่นครอบครัวหนึ่งครับ ที่คุณแม่เนี่ยเพิ่งหย่ากับคุณพ่อแล้วก็ไปแต่งงานใหม่กับผู้ผัวที่เป็นฝรั่งอังมออังกฤษเลย ก็ได้กระเตงลูกตัวเองทั้งสามคนนะครับเดินทางไปอยู่ที่นู่นด้วย ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่แอดต้องบอกกับเพื่อนๆเลยเพราะมันจะมีผลต่อเนื้อเรื่องในภายหลังนะครับ ก็คือครอบครัวนี้เนี่ยเขาเป็นครอบครัวที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาแบบญี่ปุ่นอย่างพิเศษเลยครับ คือเขาจะมีคนในตระกูลเนี่ยเป็นนักวิชาการแล้วก็มีชื่อเสียงทางด้านพระพุทธศาสนาอยู่เยอะแยะ แล้วก็ศึกษาด้านพูดพูดอะไรได้มาเยอะมากเลย จนทำให้ทุกคนในครอบครัวนะครับเลื่อมใสแล้วก็ปฏิบัติตามแบบพุทธกันมากกว่าคนญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวนี้เนี่ยเขาเป็นครอบครัวที่รวยมากด้วย คือรวยระดับที่ว่าไม่ต้องทำงานอะไรนะครับ แค่นอนตีพุงอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถส่งลูกๆทั้งสามคนให้เข้าไปเรียนในโรงเรียนดีๆได้ แล้วก็จบมาแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ซึ่งนั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่พวกเขาได้ทำหลังจากที่ได้ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษ ที่แอร์จะขอแนะนำนางเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือแม่นางลีนะหรือว่าลีน่าจัง ลีลีนะดีกว่าเรียกลีน่าจังแล้วมันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าน้องลีนะเนี่ยนะครับเธอก็เป็นลูกสาวคนรองของบ้านนี้ที่หลังจากย้ายมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยตัวของเธอนะครับก็ได้ถูกส่งเข้าไปเรียนยังโรงเรียนประจำระดับหรูแบบผู้ดีเลยล่ะ ที่เรื่องราวชีวิตตอนที่เธออยู่ในโรงเรียนนะครับมันก็เหมือนกับเด็กธรรมดาทั่วไปในตอนแรกแหละคือเพื่อนๆนะครับจะบอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นเด็กที่ร่าเริงคนหนึ่งเลยถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่แบบเป็นญี่ปุ่นนะเนอะไม่ค่อยกระตกกระตากอะไรเท่าไหร่ แต่พอจะถึงคราปล่อยมุกฮามาเมื่อใดนะครับแม่รีนะเนี่ยก็จะปล่อยออกมาให้เพื่อนในห้องได้หัวเราะกันหงายป่างงางเลยทีเดียว ส่วนเรื่องเรียนนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะเพื่อนๆบอกว่าลีนะเนี่ยเธอเป็นคนที่ขยันมากตามสไตล์คนญี่ปุ่นเลย คือถึงแม้ว่าเธอจะออกไปเที่ยวดึกดริ้งหนักขนาดไหนนะฮะพอตื่นเช้ามาเนี่ยเธอก็จะเป็นคนที่ไปเรียนตรงเวลาทุกครั้ง แล้วก็มีงานมาส่งครู นอกจากนั้นเองเธอก็ยังเป็นศิลปินที่มีฝีมือมากด้วยนะครับคือว่างๆเนี่ยแม่ลีนะของเราก็จะวาดภาพออกไปขายเป็นบางครั้งบางคราครับแต่ทว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆเขาไม่ค่อยจะเข้าใจกันก็คือ ในทุกๆเช้าขณะที่ทุกคนกำลังนอนอยู่ที่หอพักนะครับก็จะมีแต่แม่รีนะคนเดียวนี่แหละที่ก็ตื่นไปล้างหน้าตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่เลยหลังจากนั้นเธอก็จะเดินตรงไปที่ห้องสมุดของโรงเรียน แล้วก็ไปสวดมนต์ทำสมาธิอะไรแบบนี้นะครับที่เรื่องนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าเราเราเองจะเป็นชาวพุทธก็เถอะแอดก็ยังมองว่ามันแปลกอยู่ดีนะคือนักเรียนคนไหนตื่นไปทำสมาธิอะไรในห้องสมุดซึ่งก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็จำเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้เอาไว้ให้ดีนะครับทว่านอกจากไอ้เรื่องความแปลกๆเหล่านี้แล้วเนี่ยด้านอื่นๆของแม่นางรีนะนะครับเพื่อนๆก็ว่ามันคือดีตลอดเลยฮะคือก็ใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วไปเนี่ยแหละจนกระทั่งเธอได้จบการศึกษาครับที่ตอนนั้นแหละครับก็จะเป็นตอนซึ่งเรื่องราวแปลกๆมันได้เริ่มเกิดขึ้นคือหลังจากที่แม่นางลีนะได้จบจากมหาลัยไปนะครับเธอก็ไม่ได้ไปหางานทำหรือว่ากระตือรือร้นที่จะมีชีวิตเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับแต่กลับกันแม่นางรีนะเนี่ยกลับย้ายจากโรงเรียนประจำไปอยู่กับพ่อแม่เธอที่บ้านยังต่างจังหวัดครับแล้วก็เริ่มตัดขาดจากครูตัดขาดจากเพื่อนๆที่เคยรู้จักกันมาในตอนเรียนคือไม่ได้ติดต่ออะไรใครไปเลยนะครับที่เอเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแม่นางรีนะได้ทำคนเดียวนะแต่ว่ากันว่าพี่สาวกับน้องชายของเธอเนี่ยก็ได้ทำเช่นเดียวกันกับแม่นางรีนะครับคือหลังจากที่เรียนจบเนี่ยทั้งสองก็เป็นคนที่เรียนเก่งแล้วก็มีความสามารถมากแต่ว่าทุกคนก็กลับย้ายกลับมาเก็บตัวอยู่ที่บ้านตัดขาดจากเพื่อนฝูงตัดขาดจากโลกภายนอกไปหมดเลยที่พอมีเพื่อนคนไหนจะติดต่อไปอะไรนะครับแรกๆเนี่ยทั้งหมดก็จะมีข้ออ้างว่าไม่ว่งไม่ว่างอะไรแบบนั้นบ้างแต่ทว่าหลังๆมานะครับก็คือไม่ตอบอะไรกลับไปเลยและเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ได้ยิ่งลึกลับขึ้นไปอีกเมื่อเวลาต่อมาคุณแม่ที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับได้ทะเลาะกับผัวใหม่ที่เป็นคนอังกฤษของเธอนะหลังจากนั้นคุณแม่ก็หย่ากันแล้วก็กระเตงลูกๆทั้งสามนะครับย้ายไปอยู่บ้านใหม่ยังชนบทอันห่างไกลกว่าเดิม แล้วก็ได้เริ่มใช้ชีวิตใหม่ที่แปลกกว่าเดิมครับคือว่ากันว่าในบ้านของพวกเขานะครับก็จะไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรอยู่เลยทั้งๆที่ว่าพวกเขาก็รวยนะครับไม่ใช่ว่าจนแต่ทว่าทั้งบ้านนี้เนี่ยมันกลับไม่มีทีวีไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีแม้กระทั่งวิทยุเครื่องเดียวหรือว่าเวลาที่ใครๆจะติดต่อกับครอบครัวนี้นะครับก็ว่ากันว่าจะต้องติดต่อผ่านทางการเขียนจดหมายเท่านั้นครับเพราะว่าในบ้านนี้เนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์ฮะนอกจากนั้นเองพวกเขาก็ยังได้ใช้ชีวิตแบบปลีกวิเวกสุดๆนะครับคือไม่ติดต่อกับใครรอบบ้านเลยวันๆนี่คือเก็บตัวอยู่ในบ้านตลอดหรือเวลาพอพวกเขากำลังจะออกจากบ้านแล้วเห็นเพื่อนบ้านจะออกจากบ้านเหมือนกันเนี่ยทางครอบครัวของลีนะนะครับก็จะเก็บตัวในบ้านก่อนรอดูว่าเพื่อนบ้านได้เดินไปแล้วข้างนอกเนี่ยมันลอดโล่งปลอดโปร่งหรือยังพวกเขานะครับถึงจะค่อยๆมุดออกมาข้างนอกบ้านนะคือใช้ชีวิตอยู่ลึกลับมากจนกระทั่งมนุษย์ป้าในละแวกบ้านบางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าบ้านหลังที่พวกเขาอยู่มีคนได้ย้ายเข้ามาอยู่แล้วคือดูดิใช้ชีวิตแบบประหลาดขนาดไหนมนุษย์ป้ายังไม่รู้เลย หรือถึงแม้ว่ามนุษย์ป้าคนไหนจะรู้ว่าในบ้านหลังนี้มีคนอยู่นะฮะแต่ทว่าพอจะไปเมาส์มอยทีเนี่ยมนุษย์ป้าก็ไปเมาส์มอยอย่างผิดๆครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีแค่สองสามีภรรยาอยู่นะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าไอ้ครอบครัวนี้เนี่ยมันอยู่ด้วยกันหนึ่งแม่กับสามลูกใช่ไหมแต่ทว่าเวลาจะออกไปข้างนอกบ้านแต่ละทีเนี่ยเขาก็จะออกไปแค่พี่สาวกับน้องชายคนเล็กนะครับก็เดินไปคู่กันแม่กับน้องรีนะเนี่ยไม่ค่อยจะออกมาจากบ้านเลยจนกระทั่งทำให้มนุษย์ป้าเข้าใจผิดครับว่าสองคนนั้นเนี่ยเขาเป็นแฟนกันแล้วเวลาสองคนนั้นเขาจะออกมาจ่ายตลาดนะฮะเขาก็จะออกมาแบบแปลกๆด้วยคือก้มหน้าไม่ค่อยคุยกับใครไม่สบตาใครเลยครับนอกจากนั้นเองวิธีในการที่คนของบ้านนี้จะซื้อของมันก็แปลกอีกเช่นกันคือพวกเขานะครับจะใช้วิธีการส่งจดหมายไปยังร้านขายของก่อนนะครับประมาณสัปดาห์หนึ่งครั้งบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะเอาอะไรบ้างแล้วก็ให้คนในร้านเนี่ยได้จัดเตรียมให้พอไปถึงร้านปุ๊บใช่ไหมเขาก็จ่ายตังเอาของแล้วก็เดินดุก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 กลับบ้านไม่พูดจาอะไรกับใครเลยนะครับที่อันนี้ถ้าแอดเป็นเจ้าของร้านขายของนี่แอดก็คงจะงงเหมือนกันนะว่าแบบมีลูกค้าประหลาดอะไรแบบนี้มาที่ร้านเราด้วยเลยส่วนแม่นางรีนะกับแม่นะครับก็อย่างที่บอกคือทั้งสองเนี่ยจะไม่ค่อยออกไปจากบ้านไม่เห็นแสงตะวันอะไรเลยล่ะแล้วก็เป็นช่วงเวลาประมาณนี้แหละครับที่เขาว่ากันว่ามันได้เกิดอาการแปลกๆขึ้นกับแม่นางรีนะละก็คือเธอนะครับเริ่มมีอาการทางจิตแบบแปลกๆคือมีพฤติกรรมที่รุนแรงอยู่ๆก็โวกเวกโวยวายขึ้นมาเขวี้ยงข้าวเขวี้ยงของในบ้านซึ่งก็คาดว่าอาการนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากการที่เธอได้เก็บตัวอยู่บ้านคนเดียวโดยไม่ได้ไปเจอสังคมอะไรมานานไงสมองก็เลยคงแบบโก่งกงนิดหน่อยที่ในเวลาต่อมานะครับก็ไม่แน่ใจว่าแม่นางรีนะเนี่ยจะทำร้ายคนที่อยู่บ้านเดียวกันด้วยหรือเปล่านะซึ่งเอเรื่องราวของชีวิตเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครรู้นะครับเพราะอย่างที่บอกเธอก็เก็บตัวอยู่ในบ้านคนเดียวใช่ไหมแล้วก็จะไม่มีใครสงสัยอะไรเธอเลยถ้าหากว่ามันไม่ได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในห้าปีต่อมาครับ ก็คือประมาณสักช่วงเดือนกันยายนของปี สองพันสิบแปด เนี่ยทั้งพี่สาวแล้วก็น้องชายของบ้านนี้นะฮะก็มักจะเดินออกไปที่ร้านขายยาแล้วก็ไปซื้อแอลกอฮอล์มาประจำเลยที่เราต้องอย่าลืมนะว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ยังไม่ได้เกิดโควิดนะแต่ว่าทำไมพี่สาวกับน้องชายเนี่ยถึงได้มาซื้อแอลกอฮอล์กันแทบทุกวันเลยคือแอลกอฮอล์ไม่ใช่ยาคูใช่ไหมดังนั้นเองไอ้คนที่ขายยาที่ร้านเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเออไอ้สองคนนี้เนี่ยจะเอาแอลกอฮอล์ไปทำอะไรก็ได้ถามทั้งคู่ไปครับแต่ทว่าทั้งคู่ก็ไม่ตอบครับได้แต่ก้มหน้างกงกไปทว่าสิ่งหนึ่งที่เภสัชกรของร้านนี้ได้รับรู้กับสองพี่น้องนี้นะครับก็คือพวกเขาเนี่ยหลังๆมักจะมาพร้อมกับกลิ่นแปลกๆนะครับคือจะมีกลิ่นตัวเหมือนกับกลิ่นศพติดมาด้วยเลยนั่นแหละครับเภสัชกรก็คิดว่าเอ๊ะมันจะต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลยก็เลยโทรไปรายงานเรื่องนี้กับโปลิสเอาไว้ก่อนนะครับ ที่ไอเรื่องการโทรศัพท์แจ้งเกี่ยวกับกลิ่นศพของครอบครัวนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมาไม่นานเนี่ย มันก็ได้มีพนักงานกลุ่มหนึ่งที่เขาได้ไปซ่อมแซมหลังคาของครอบครัวนี้นะครับจะได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นศพตอนที่พวกเขาได้งัดหลังคาออกมานะคือปุ้งปุ๊บนี่กลิ่นก็แบบพุ่งเข้าจมูกเลยใช่ไหมครับดังนั้นพนักงานก็ไม่รอเลยละครับบ้านนี้มันต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ก็เลยโทรไปแจ้งโปลิสก่อนครับดังนั้นเองเมื่อโปลิสได้รับการแจ้งกลิ่นศพเกี่ยวกับครอบครัวนี้ถึงสองครั้งสองครานะก็เห็นว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องปกติแล้วแหละ พวกพี่โปลิสนะครับก็เลยไม่รีรอเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวเลยครับด้วยความที่คิดว่าเอ๊ะมันจะมีการฆาตกรรมซ่อนอำพรางศพอะไรเกิดขึ้นที่บ้านนี้อยู่หรือเปล่าแต่ทว่าเมื่อไปถึงนะครับพวกเขาก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดมาก่อนว่าจะได้เจอครับ ก็คือเป็นสภาพของร่างอันไร้วิญญาณของแม่นางรีนะนะครับที่ก็ไม่ได้เอาไปซุกซ่อนอะไรที่ไหนหรอกวางอยู่บนเตียงนอนเธอเลยครับห่มผ้าห่มอย่างดีราวกับว่าเธอมีชีวิตอยู่เลยซึ่งเมื่อตอนตำรวจได้ไปเจอศพเนี่ยทางบ้านนะครับก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีท่าทางตกใจอะไรหรือว่ารีนะได้จากไปแล้วนะครับคือทำหน้านิ่งเหมือนกับว่าไอ้เรื่องที่ตำรวจกระตกกระตากว่าในบ้านมีศพเนี่ยตำรวจบ้าไปเองว่างั้นเถอะครับ ที่พอตำรวจเจออะไรแปลกๆแบบนี้ก็ไม่วายสิครับโปลิสเนี่ยก็เลยจับทั้งครอบครัวทั้งสามคนเนี่ยไปเข้าโรงพักเพื่อสืบสวนก่อนว่านี่มันได้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีมัมมี่มานอนอยู่บนเตียงแบบนี้ได้แต่ถ้าว่าพอเริ่มสืบสวนไปสักพักว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับคนในครอบครัวเนี่ยก็เหมือนจะพูดจาไม่รู้เรื่องครับคือตอบเอื้อนเอื้อนเอื่อยๆเหมือนกับว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเป็นตำรวจก็แบบไม่เป็นไรลือเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมก็ไปหาล่ามชาวญี่ปุ่นมาแปลภาษาครับแต่ถ้าว่าพอล่ามได้แปลแปลไปสักพักหนึ่งเนี่ยล่ามก็งงเต็กอีกเพราะว่าดันไม่เข้าใจทางภาษาญี่ปุ่นที่ที่บ้านนี้เขาได้สื่อสารมานะครับคือเหมือนกับว่าคนในครอบครัวนี้เนี่ยเขาจะตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นเวลานานมากจนกระทั่งพวกเขานะครับได้พัฒนาภาษาญี่ปุ่นที่เป็นแบบฉบับของตัวเองนะเอาไว้สื่อสารกันเองในครอบครัวที่กว่าคุณล่ามก็จะแกะภาษาญี่ปุ่นของครอบครัวนี้มาได้นะครับก็แทบจะหืดขึ้นคอเลยแล้วก็ได้ใจความประมาณว่าครอบครัวที่เหลืออยู่สามคนนะครับเขาไม่มีใครเชื่อเลยว่าลีนะเนี่ยได้ตายไปแล้วแต่เชื่อว่าลีนะนะครับยังมีชีวิตอยู่คือครอบครัวก็เลยบอกว่าเนี่ยลีนะก็กินข้าวเหมือนกับพวกเขายังคุยกับพวกเขาได้อยู่แม้จะเอาอาหารไปตั้งวางให้เธอแล้วอาหารไม่ไปไหนนะแต่ครอบครัวก็บอกว่าจิตวิญญาณของเธอเนี่ยได้มารับไปแล้วไงคืออารมณ์มันจะเหมือนกับประมาณเราเอาของไปตั้งไหว้เจ้าไหว้ศาลพระภูมิอะไรแบบนี้นะครับที่ว่าของมันก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าเราก็เชื่อกันว่าพวกพระภูมิอะไรเนี่ยเขามาเจียเจียปึงของพวกนี้ไปเรียบร้อยหรือกินทิพย์ว่างั้นเถอะครับที่ตอนแรกเนี่ยตำรวจก็แบบงงเต็กเลยเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีในเมืองฝรั่งใช่ไหมตำรวจก็เลยได้คิดไปว่าเอ๊ะหรือว่านี่มันจะเป็นการปกปิดการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่าแล้วก็แกล้งทำเป็นว่าบ้านของตัวเองเนี่ยได้ทำพิธีศาสนาอะไรกัน ตำรวจก็เลยได้ส่งร่างของแม่นางลีนะนะครับเข้าไปยังกรมชันสูตรศพฮะที่พอชันสูตรออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้พบอะไรผิดแปลกเกี่ยวกับร่างของลีนะเลยนะครับคือไม่มีแม้กระทั่งบาดแผลไม่มีการวางยงวางยาอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นทำให้สาเหตุของการตายจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมันก็ยังเป็นสาเหตุที่ไม่รู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นเองตำรวจเนี่ยก็เลยต้องสืบเรื่องราวต่อไปโดยการไปค้นบ้านครับแล้วก็ได้ไปเจอกับไดอารี่อันหนึ่งที่พอเอามารวมๆกับข้อความที่ล่ามแปลภาษาให้ฟังนะครับตำรวจเนี่ยก็ตีความเหตุการณ์ได้ประมาณนี้ครับว่า เมื่อสักประมาณช่วงก่อนปี สองพันสิบแปด ที่แม่นางรีนะจะได้จากไปสักพักหนึ่งนะครับเธอเนี่ยก็ได้ไปทราบข่าวว่าพ่อแท้ๆของเธอที่อยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะก็ได้เสียชีวิตลงนะครับทำให้ตอนนั้นเองแม่นางรีนะก็เกิดความโศกเศร้าอย่างมากจนอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มีอาการทางจิตอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ทำให้เธอเนี่ยเริ่มที่จะไม่กินข้าวไม่กินน้ำอะไรเลยแล้วครอบครัวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ถึงปัญหานี้นะครับคือเขาก็เห็นว่าลีนะไม่ได้กินอะไรก็พยายามคะยั้นคะยอให้กินใช่ไหมแล้วก็พยายามหาทางรักษาเองที่บ้านแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะพาเธอไปยังโรงพยาบาลเลยเพราะพวกเขานะครับมองว่าโลกภายนอกมันอาจจะทำร้ายรีนะได้ครับเอาง่ายๆคือครอบครัวนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตปลีกวิเวกจนกระทั่งโลกภายนอกมันดูน่ากลัวสำหรับเขาไปหมดนะครับที่ก็แน่นอนสิว่าเมื่อไม่พาแม่รีนะไปหาหมอไปเช็คดูสภาพอาการทางจงทางจิตรักษากันเองแบบงมๆกันแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับร่างกายของแม่นางรีนะที่ไม่ได้กินอะไรเนี่ยมันก็ได้เริ่มซูบผอมลงแล้วก็ได้แห้งลงจนตัวเธอเนี่ยเล็กราวกับเด็กนะครับคืออันนี้จากคำสัมภาษณ์เพื่อนบ้านบางคนนะเขาก็เข้าใจผิดครับคิดว่ารีนะเนี่ยเป็นลูกๆของพี่สาวกับน้องชายครับคือตัวเธอขาดสารอาหารจนเล็กมากเลยซึ่งวันเวลาที่เธอได้ขาดอาหารจนสิ้นชีพนะครับตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นสักช่วงหนึ่งประมาณเดือนสิงหาคมของปี สองพันสิบแปด นั่นแหละเพราะว่าช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ไดอารี่ของเธอน่ะได้จบลงแล้วบวกกับว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทางพี่สาวแล้วก็น้องชายได้เริ่มออกไปซื้อแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อที่ร้านยาอยู่บ่อยๆด้วยนะครับที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ตีความว่าทั้งสองคนนี้นะครับได้ไปซื้อแอลกอฮอล์มาเพื่อจะเอามาเช็ดทำความสะอาดร่างกายของรีนะที่เป็นมัมมี่ไปแล้วอะไรประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งถ้าดูตามหลักกฎหมายนะครับครอบครัวนี้เนี่ยอาจจะมีความผิดก็ได้เพราะว่าพวกเขานะครับได้กักขังคนเอาไว้ที่บ้านหรือว่ามีศพของคนตายเอาไว้ครอบครองอะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่หลังจากพวกตำรวจเนี่ยได้พาครอบครัวทั้งสามไปตรวจสอบสภาพจิตนะครับเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าทั้งครอบครัวทั้งสามคนเนี่ยก็มีความผิดปกติทางจิตเหมือนกัน ทางศาลยุติธรรมเนี่ยก็เลยไม่ตัดสินให้ครอบครัวนี้มีความผิดอะไรแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างสันโดษอยู่ต่อไปในบ้านแห่งนี้ที่ก็เหมือนกับว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะได้ยิ่งแย่ลงด้วยเพราะหลังจากที่เพื่อนๆบ้านเขาได้ทราบข่าวว่าไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็มีหลายๆเพื่อนบ้านเลยนะครับที่พยายามจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวพอจะมีลูกไปวิ่งเล่นอะไรท่านั้นก็บอกอย่าไปยุ่งกับมันนะลูก แต่นอกจากนั้นเองนะครับมันก็ยังมีเพื่อนบ้านบางส่วนที่เขาได้เริ่มไม่ชอบครอบครัวนี้ละเนื่องจากว่าไอการที่เขาได้สร้างข่าวเช้าเลยมาว่าในบ้านมีศพอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ราคาที่ดินแล้วก็ราคาบ้านแถวนั้นนะครับตกลงฮวบฮวบครับคือจะขายบ้านก็ไม่ได้ตังค์ว่างั้นเถอะทว่ามันก็จะมีซึ่งส่วนน้อยนะครับที่พอจะเห็นใจครอบครัวอะไรนี้บ้างแบบว่าเขาก็เป็นครอบครัวที่มีปัญหาทางจิตกันทั้งครอบครัวใช่ไหมและอีกอย่างพวกเขาเนี่ยก็เพิ่งสูญเสียคนรักไปด้วยแต่ทว่าปัญหาที่คาใจทุกคนอยู่ก็คือทำไมกันล่ะทำไมทุกคนในบ้านนะครับถึงเชื่อว่าแม่นางรีนะเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ทั้งๆที่ร่างของเธอนะครับมันก็ได้กลายเป็นแบบมัมมี่กรอบไปเรียบร้อยแล้วล่ะซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาก็มีการตีความกันว่าด้วยความที่ครอบครัวนี้เนี่ยมีความเชื่อแล้วก็มีภูมิหลังอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับที่มันเป็นในแบบญี่ปุ่นนะอันนี้ต้องวงเล็บไว้ตัวหนักๆก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าพระพุทธไม่ได้เป็นแบบนี้ คือมันจะมีหลักปฏิบัติอย่างหนึ่งของการทรมานร่างกายตนเองเพื่อให้บรรลุธรรมโดยการทำให้ร่างกายของตัวเองกลายเป็นมัมมี่นะครับซึ่งคนบางกลุ่มที่เขามีความศรัทธาความเชื่อในแง่นี้นะเขาก็จะมีความคิดว่าไอ้ร่างกายถึงแม้ว่ามันจะแห้งไปแข็งแบบนั้นเนี่ยแต่ถ้าว่าจิตใจของพวกคนเหล่านั้นนะครับก็จะอยู่เป็นนิจนิรันดร์ครับคือจิตหลุดออกจากร่างแล้วก็ไปล่องวนล่องลอยอะไรไม่ได้จำกัดไปด้วยเวลาแล้วก็สถานที่ประมาณนั้นเถอะซึ่งจากเรื่องแปลกๆที่รีนะเธอได้ไปสวดมนต์ทุกเช้ายังห้องสมุดหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธนะครับผู้คนเนี่ยก็ได้ลงความเห็นว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแม่นางรีนะและก็ครอบครัวเนี่ยได้มีความเชื่อในวิธีการปฏิบัติทรมานตนให้ได้บรรลุธรรมอะไรแบบนี้ดังนั้นเองพอเมื่อแม่นางรีนะได้จากไปใช่ไหมครับทั้งครอบครัวเนี่ยก็เลยไม่ได้รู้สึกสูญเสียแม่นางรีนะไปแต่รู้สึกเหมือนกับว่า แม่นางรีนะเนี่ยไม่ได้จากไปไหนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขาทุกคนทางครอบครัวก็เลยหาอาหงอาหารไปให้แม่นางรีนะทุกวันเช็ดขัดปัดถูร่างกายให้เธอเนี่ยแหละครับหรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาก็โกงโกงทางสมองแล้วก็ปฏิบัติอะไรเพี้ยนๆไปแบบนี้แหละที่คำตอบของคดีนี้นะครับถึงแม้ว่าตำรวจจะปิดคดีไปเรียบร้อยบอกโอเคเคสนี้จบเนี่ยแต่ทางสื่อก็ยังสงสัยนะครับว่าสาเหตุที่ครอบครัวนี้เนี่ยได้ทิ้งให้แม่นางลีนะได้กลายเป็นมัมมี่แบบนั้นมันคืออะไรแต่เขาก็ไม่ได้บอกกันนะครับนั่นแหละครับคดีนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับคดีที่เขาบอกว่าไขได้แล้วแต่มันก็ยังมีคำถามอีกหลายๆอย่างให้เราได้งงกันซึ่งสำหรับใครที่มีเรื่องเล่าอะไรเด็ดๆอยากจะให้แอดมาเล่านะครับก็สามารถบอกกันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับผมหรือว่าใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย